สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ปากไหม
ร้องเลยร้องเลย
ลองค่ะ
ร้อง
ลองค่ะชอบลองนะ
ร้องค่ะไม่กล้า
แน่จริงนี่หว่า
เออได้ผลไหม
ลองค่ะ ลอง
ต่อไปเวลาจะกินเอาไม้มาจ่อปาก ไม่กล้า
กินเถอะ
ลองเลย
กินเลยเถอะกินอ่ะ
แค่
เอาเลย ปากไหม
ร้องเลยร้องเลย
ลองค่ะ
ร้องร้อง
ลองค่ะชอบลองนะ
ร้องค่ะไม่กล้า
แน่จริงนี่หว่า
เออได้ผลไหม
ลองค่ะ ลอง
ต่อไปเวลาจะกินเอาไม้มาจ่อปาก ไม่กล้า
กินเถอะ
ลองเลย
กินเลยเถอะกินอ่ะ
แค่นี้ ก็ไม่กล้าลอง
เอาลองค่ะ
แล้วให้ดูลำโพง เอาแล้ว
ลอง
น้องก็
ชอบลองนะ
มีเอโค เอาทำไมไม่ลองอ่ะ
เอาถ้าเป็นนักร้องอ่ะชอบลองไปทีนี้ชอบกรี๊ดทีนี้เอากรี๊ดเถอะ
แล้วแหละ
จะได้ฟังเสียงเจ้าของเป็นยังไง
มีแอคโค
ทำไมไม่ลองล่ะ นะฮะ
ลองมาได้
ก็รอรุ่นอยู่แล้วเนี่ย
น่ารักอะ
กำลังสับสนก็ตัวเองจะร้องดีหรือเปล่าวะ
เขาหัวเราะโผดมันเลยตกใจเอาละตัวต้องสับ
เนี่ย
ฮะ เอา
เอาอะ
เจ้า
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อ่ะ
เอาเลย ปากไหม
ร้องเลยร้องเลย
ลองค่ะ
ร้อง
แล้วเนี่ย
ร้อง
ลองค่ะชอบลองนะ
ร้องค่ะไม่กล้า
แน่จริงนี่หว่า
เออได้ผลไหม
แล้วเนี่ย
ลอง
ต่อไปเวลาจะกินเอาไม้มาจ่อปาก ไม่กล้า
ไม่ลองอ่ะ
กินเถอะ
ลองเลย
กินไม่ได้เคยกินอ่ะ
แค่นี้ ก็ไม่กล้าลอง
เอาลองเถอะ
จะให้ดูลำโพง เอาลอง
ลอง
แล้วครับ
ชอบลองไง
มีเขา เอาทำไมไม่ลองอ่ะ
เอาเธอเป็นนักร้องไงชอบร้องเพลงนี้ชอบกรี๊ดเพลงนี้เอากรี๊ดเถอะ
ตอนไหน
จะได้ฟังเสียงนักร้องเป็นยังไง
มีเอโค
ทำไมไม่ลองล่ะ อ่าฮะ
ก็เราเริ่มอยู่แล้วเนี่ย
กำลังสับสนกับตัวเองจะร้องเพลง
เขาหัวเราะโพดมันเลยตกใจเอาละตัวได้ช็อต
เอาลอง อะ เอา
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อึดอัด